เบิ่งพี่น้องได้ยินเสียงหยังบ่ครับ นกมันกำลังตีกัน ตอนนี้กำลังตกลงกันอยู่ครับว่าสิเอาจั่งใด กำลังคุยกันอยู่ เนี่ย ถ้าคุยกันบ่ลงโตก็น่าสิได้ใช้กำลังแหละครับ ตอนแรกก็เป็นการเจรจาครับ แต่ว่าถ้าแม่นใช้กำลังปึ๊บนี่โดก็สิไปเป็นกรรมการทันทีครับ ตอนนี้ตัวหนึ่งอยู่เทิงกันแท้ ตัวหนึ่งอยู่ในกันหน้าครับ เอาขึ้นมาเทิงกันแท้ทั้งสองแล้วครับ นี่ เอา อ่ากำลังคุยกันครับ แย่งถิ่นฐานการสร้างครอบครัวนะครับพี่น้อง กำลังตกลงกันอยู่ครับว่า ผู้ใดสิเอาซีกซ้าย ผู้ใดสิเอาซีกขวา ผู้ใดสิเอาต้นยม เอ้ย ต้นม่วง ผู้ใดสิเอาต้นขามจั่งซี้นะ คุยกันอยู่ครับ เราได้แต่จอบเบิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นสิ เดี๋ยวเพิ่นสิบินหนี อ่า เริ่มขยับเข้ามาใกล้เรื่อยๆแล้วครับ เอา เอิ้นกันลงไปข้างล่างแล้ว แน่จริงลงมา หมอนั่นวะ หมอนี่ว่าไผสิซัวลงไปเขาเจ้าวะ แน่จริงก็ขึ้นมาติล่ะเขาเจ้าวะ อ่า โอน ไอโดไปร้องเพลงเหรอ <laughs> ไอโดไปร้องเพลงเหรอ <laughs> ได้ยินเสียงเปิดเพลงบ่ได้เลยแล่นใส่เลยเด้ไอโดนี่ ศิลปินในเลือดศิลปินสูงแฮงพี่น้อง ส่วนเราสิมาจอบ จอบเบิ่งนกสนทนากันครับ ว่าเพิ่นสิสนทนากันได้ส่ำใดนะ สิตกลงกันด้วยสันติได้บ่ อ้าว ขึ้นมาแล้ว อ้าว กำลังพึ่งหางใส่กันครับ เอา เอา ตอนนี้กำลัง เอ่อ โต้เถียงกันอย่างรุนแรงครับ หลังจากที่โต้เถียงกันอยู่ได้สักพักหนึ่งเงียบแล้วครับ นาน ฟังเสียงเอิ้น หมอนี่ หมอนี่เอิ้นตัวแม่ครับ หมอนั่นก็มาแล้วมาแล้ว เอา คุยกันเบิ่งคุยกันให้ลงโต้เด้อ แย่งชิงกันเป็นจ่าฝูงครับ เอาเอา เอา พึ่งหางใส่กันแล้วครับพึ่งหางใส่กันแล้ว อืม ยกค้อนใส่กันแล้ว ถ้าแม่นไอ้เปรียบเป็นโคตรกับกำมัดใส่กันแล้วตอนนี้ อืมมา มา เอาบ่เอา แน่จริงเอามา แน่จริงก็เข้ามากันเจ้าว่า อ้าวอ้าวย่างหากันแล้ว หมอหนึ่งย่างหาหมอหนึ่งย่างถอย <laughs> คุยกันลงโต้บ่เนาะ สรุปแล้วสิคุยกันลงโต้บ่นี่ นี่คือสังเวียนของนักสู้ครับ แย่งชิงความเป็นใหญ่ครับ ขยับบ่ได้พี่น้องเดี๋ยวมันบิน อ้าว บินขึ้นมาโซเลกันเทิงสังเวียนละบาดนี้ เอาขยับเข้าหากันเรื่อยๆแล้วครับ เอา เอา โอ้ ในเมื่อตกลงกันคุยกันบ่ได้ ก็ต้องลงลงไม้ลงมือแล้วครับ เอาลงไม้ลงมือกันแล้ว เอา ตกลงกันด้วยวาจาบ่ได้ครับ ลงไม้ลงมือกันแล้ว หยุดโดหยุด โดไปเป็นกรรมการอีกแล้ว เอา ไป โอ้ยโดเอ้ย เขาคุยกันดีๆบ่ได้เลยโดนี่
ให้พี่ตู้เก็บได้บ่ ฉีดยาบ่
ได้แต่ว่าล้าง
บ่
แช่น้ำเกลือ
ไม่เอาแล้วตัว
โอ้ยเขากำลังคุยกันตกลงกันโดนี่เป็นกรรมการอีกแล้วมื้อนี้ เนื่องจากว่าการ เจรจาบ่ลงโตครับ หลังจากที่ขึ้นมาถึงสังเวียนได้แป๊บหนึ่งก็ใส่กำลังกันครับ นี่แหละเขาเอิ้นว่า เราต้องเจรจากันให้ลงโตกันครับพูดคุยกันให้ลงโตนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าคุยกันบ่ลงโตมันสิจบกันด้วยการใส่กำลังนะครับพี่น้องแม้กระทั่งนกครับ บ่แม่นแต่คนครับ กำลังได้ไอ้ฟีลนั่นนะพี่น้องกำลังได้ฟีลแบบบ่มีไผยอมไผนะ โดไปห้ามครับ เออ โดว่าอย่าอย่ามาหาตีกันอยู่นี่ ไปตีกันหม้องอื่นโดว่า <laughs> ประมาณว่า อย่ามาตีกันในไอ้ใกล้ๆถิ่นโดนั่นนะครับ ถ้ามีปัญหากันก็ไปมีปัญหากันทางอื่นนะอย่ามามีปัญหากันทางนี้ โดบ่มักครับ โดบ่มักความรุนแรงครับ ไล่เลยครับ เรียบร้อยไปเลยอาดลาดพุ่นสองโต ไอ้หมอหนึ่งกับไอ้แดง อีกหมอหนึ่งกับไอ้เขียวครับ ไอ้เขียวกับไอ้แดงนะพี่น้อง หาเรื่องกันตีกันอื้อปลาอย่างไรคือตัวใหญ่เลย ไอ้โดคอยพอหลังจากที่ไล่นก ไปแล้วหนีเลยอาดลาดบาดนี้ นกตัวหนึ่งอยู่พุ่นครับ ตัวหนึ่งอยู่นี่นะสองโตเดี๋ยวก็วนมาหากันใหม่ครับ เนื่องจากว่าคุยกันยังบ่ลงโตเมื่อกี้ พี่โดไปขัดจังหวะก่อนนะครับ พี่โดไปแยกออกก่อน เดี๋ยวก็มาคุยกันใหม่นะบรรยากาศยามค่ำครับ สี่โมง ประมาณสี่โมงสี่สิบครับตอนนี้ แดดบดแล้วครับ ปลาเริ่มขึ้นให้เห็นแล้ว ใส่เบ็ดถิ่มไว้ เดี๋ยวรอลุ้นครับว่าปลามันสิกินเบ็ดบ่นะครับพี่น้องฮะขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในเด้อครับ ฝากเมืองโฆษณานะครับ คลิปนี้อาจสิเสียงเบาในเด้อพี่น้องเว้าแฮงบ่ได้ยันไอ้คู่กรณีเพิ่นบินหนีนั่นนะครับ เดี๋ยวเฮาสิบ่เห็นฉากเด็ดๆในการเจรจาของไอ้ดำกับไอ้ไอ้แดงกับไอ้เขียวนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ